ก็ เราตั้งไว้ว่าจะได้หนึ่งเหรียญทอง แต่นักกีฬาก็ทำได้ หนึ่งทองหนึ่งเงินสองทองแดง ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ตอนนี้จะไปลุ้นอีกทีก็คือประเภทถนนที่ตั้งไว้อีกหนึ่งเหรียญทองนะครับ นักกีฬาทุกคนก็สู้กันเต็มที่นะครับ มาอยู่ที่นี่หลายวัน ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ได้ผล ตามที่ตั้งหวังตั้งเป้าหมายไว้ ก็ขอขอบคุณสตาฟโค้ช นักกีฬานะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่กายภาพ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ที่ช่วยกันจนมีวันนี้ได้ แล้วเราไม่ได้หยุดแค่นี้ วันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เราจะแข่ง ซี วัน ที่จังหวัดจันทบุรี นะครับ ก็ต้องต่อสู้กันอีก แล้วก็หลังจากนั้น ยนทนันก็จะไปเก็บตัวที่ศูนย์ฝึกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ เราต้องเตรียมทีมสู้ศึกเอเชียนเกมที่ หางโจวประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนในช่วงเดือนเดือนกันยายน ก็ขอเป็นแรงใจให้ลูกๆหลานๆของท่านที่ยืนอยู่ที่นี่แหละ นะครับ อดทนฝึกซ้อมสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุด ทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมและผลที่ได้รับก็ออกมาหนึ่งทอง หนึ่งเงินสองทองแดงครับ